Hi TGIF ไม่ได้หายไปไหนกลับมาแล้วจ้า แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้กลับกันมาแค่ 5 คน เพราะว่าทุกคนแล้วจะมีแฝด อย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ คือจริงๆคือเราอ่ะจะมี X กับ Young Designer ค่ะ ก็คือพวกเรา 5 คนก็จะมีน้องๆ Young Designer อีก 5 คน ซึ่งทีมงานเนี่ยได้คัดเลือกแล้ว ที่จะให้มาออกแบบชุดให้กับพวกเรา 5 คนนะคะ ให้ตอบโจทย์แบบ Bangkok Vibe เรามารอดูกันว่าเราจะได้ดีไซเนอร์คนไหนและได้โจทย์อะไร สวัสดีค่ะ โห สดใสปะสดใสไหม วันนี้อายนะคะ กลับมาสู่ TGIF พร้อมกับ พิธีกรคนใหม่ค่ะ น้องสาลี่นะคะ จะมารับช่วงต่อจากพาวฟางเตยหลิน ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ เหมือนโจทย์ที่เราบอกไปแล้วที่เราได้รับมาว่าเราจะต้องทำงานร่วมกับดีไซเนอร์นะคะ ซึ่งนี่คือดีไซเนอร์ของเรา
ชื่อสาลีค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ แฟชั่นดีไซน์
ซึ่งนี่ก็เป็นวันแรกที่เราได้เจอน้องสาลี่เลยนะคะ เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตแหละ เหมือนเราคงทำบุญร่วมกันมา <laughs> ใช่ ก็คือสาลี่ต้องมารับหน้าที่ดูแลพี่อาย ได้โจทย์อะไรไปบ้าง
โจทย์ที่ได้รับก็คือหัวลำโพงค่ะ inspiration จากหัวลำโพง
เป็นสถานที่ที่สื่อถึงแบบการสื่อสาร
ใช่ค่ะ
แล้วก็การเดินทางเนาะ ก็คือรถไฟ แล้ววันนี้พี่อายต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ก็คือใช่ค่ะ
นี่คือชุด
คือสเก็ตมาทั้งหมด 3 ตัวค่ะ แล้วก็ให้พี่ไอเลือกดูว่าชอบแนวไหนยังไง
น้องดีไซน์ออกมาให้แบบ3แบบน่ารักหมดเลยอะ inspire มาจากตรงไหนบ้างอะสาลี่
เริ่มจากตัวนี้ละกัน ตัวนี้มาจากหัวลำโพงค่ะ หัวลำโพงเนี่ยเขาจะเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความแบบโค้งแล้วก็ตรง คือความหลักของเขาที่ต่างจากอีก2 inspire ก็คือเขามีความโค้งค่ะก็เลยพยายามจะใส่ความโค้งเข้าไปในชุด
อือหือ
บวกกับเทคนิคที่มันมีความแบบเป็นแบบตรงๆประกอบเข้ามาในชุดอะค่ะ
ก็คือจะมีความพีตรงนี้ที่มันแบบตร่งใช่ไหมคะ
ใช ใช่ แล้วส่วนผ้าของชิ้นเนี้ยก็ตั้งใจว่าจะเป็นผ้าครึ่งวงกลมอะค่ะ
สุดยอด แล้วอันนี้คืออะไรคะ
คือตัวเนี้ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวไปรษณีย์นั่นแหละ เรานึกถึงคนที่แบบส่งไปรษณีย์ค่ะ เขาจะมีเครื่องแบบของคนที่นั่น แล้วเราก็ดึงมาใช้ที่เขาเป็นเสื้อคอแบบเหลี่ยมๆขึ้นมา ใช่ แล้วก็ตัว detail ข้างล่างเนี้ยค่ะ มันมาจริงๆแล้วมันมาจากสแตมค่ะ ที่มันจะเป็นยึกๆ
โอ้
แล้วก็มีแบบ dot dot ใช่ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะใช้เป็นเทคนิค laser cut ขึ้นมาให้เป็นแบบลายแบบนั้นนะคะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลย
ส่วนอันนี้คือ สถานีรถไฟบางซื่อค่ะ เพราะว่าเขาเป็นน้องใหม่เพิ่งมาอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบทันสมัย
อืม อืม
มีความแบบทำให้เรานึกถึงแบบอะไรที่มันดูไหลใหญ่ มีความคม มีความอะไรแบบเนี้ย
เราว่าน่ารักดีนะ เพราะว่ามันจะมีไอเดีย มีความสีอ่ะสีแบบ earth tone สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องก็จะเอา detail ต่างๆ ของแต่ละหัวข้อเนี่ยมาใส่ในจุดต่างๆของเสื้อผ้าค่ะ เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ย เราว่าเราจะเลือกตัวนี้ทุกคน เราชอบแขนยาว แล้วเราก็รู้สึกว่า detail ตรงเนี้ยมันน่าจะน่ารักมากๆ สรุปเราเลือกชุดที่เป็นinspire มาจากหัวลำโพง เพราะว่าเราว่ามันน่าจะมีอะไร แต่จริงๆแอบกลัวตัน เพราะมันปิดหมดเลย คือตอนที่น้องสเก็ตมา มันก็ยังเป็นแบบ total look ก็คือแบบยาวหมดเลยอะไรเงี้ย
หรือว่าเราเอาชิ้นนี้ออกแล้วชิ้นเนี้ยเราทำเป็นเสื้อเหมือนเอวลอยขึ้นมาดีกว่าไหมคะ
เฮ้ยดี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 ได้เราว่าลองดู
พอหลังจากเจอพี่อายแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ปรับดีไซน์ขึ้นอย่างเช่น อย่างตัวเสื้อค่ะ ที่ตอนแรกมันเต็มตัวอย่างเงี้ยก็ปรับให้เห็นช่วงเอวมากขึ้น มันจะได้คนใส่จะได้ดูมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เราจะรอคอยอย่างตั้งใจค่ะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าชุดที่ออกมาแบบสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน แล้วเราใส่ออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่า รอชมกันค่ะ
คอนเซปต์ชุดคร่าวๆนะคะ ก็คือจะมาจากสถาปัตย์เส้นสายของสถาปัตย์หัวลำโพงเลย ซึ่งหัวลำโพงเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเส้นโค้งที่เราเห็นชัดของตึกเขาแล้วก็มีเส้นตรง ก็คือลายที่ทำอยู่นะคะ ก็เราอยากจะดีไซน์ให้พี่อาย total look ออกมาดูเป็น Asian มากขึ้น ไม่ดูเป็นยุโรปจนเกินไป ก็เลยนึกถึงลายแมนดาร่าค่ะ ซึ่งลวดลายแมนดาร่าเนี่ยจะเป็นรูปลายแบบวงกลมค่ะ จะสื่อสารไปถึงการไหลเวียนของโลกเนี้ยค่ะ รวมกันเป็นแบบ universe อันนี้ก็คือลายที่เราเอามาลงใน AI แล้วนะคะ เขียนเป็นเวกเตอร์แล้วสำหรับจะนำไป laser cut ต่อค่ะ พอเราได้ปุ๊บเราก็จะเอามาเรียงเป็นไฟล์วงกลมแบบนี้ค่ะ เพราะว่าผ้าที่เราทำนะคะ มันจะเป็นผ้าทรงครึ่งวงกลมอะค่ะ pattern ก็เลยเอามาเรียงให้เป็นตามลักษณะผ้าก่อน องค์ประกอบของชุดทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเสื้อกางเกงค่ะ แล้วก็มีชุดกระโปรงขึ้นมาค่ะ ซึ่งตัวกระโปรงนะคะ จะเป็นกระโปรงที่ไล่ระดับมีทั้งหมด 3 ระดับค่ะ ก็คือมี piece ตั้ง piece เรียง แล้วก็ piece แสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งตัว piece แสงอาทิตย์นะคะ ก็คือจำเป็นจะต้องใช้เป็นเหมือนผ้าครึ่งวงกลมค่ะ ซึ่งก็ตรงกับคอนเซปต์ที่เราอยากจะให้มันมี ค่ะ แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราจะมา laser cut กันค่ะด้านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาผ้ามา laser cut ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือผ้า ส่วนไฟล์ก็คือที่ส่งไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะส่งผ้าไปอัดพีซค่ะ ถึงจะได้ออกมาเป็นผ้าชิ้นหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอเคพี่อายนี่คือผ้าที่หนูไปทำมาคืออัดพีซแล้วก็ laser cut แล้ว ชิ้นนี้มันก็จะอยู่แบบนี้ตรงนี้ เห็นไหมอะ ใช่ แล้วทีนี้มันก็มีชิ้นหนึ่งพี่อาย
อันนี้ด้านนี้มันจะยาวกว่าที่มันจะ
ใช่ใช่มันจะอยู่ฝั่งนี้ เสื้อค่ะ ขึ้นเสื้อเสร็จแล้ว กางเกงก็เป็นขาบานค่ะพี่อาย เอวสูงขาบาน ประมาณนี้ ค่ะ
ชอบแต่ว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่พองมากอะค่ะคือถ้ามันมีแค่นิดเดียวอะมันจะกลายเป็นตันไปเลย
อ๋อ
เนี่ยคือถ้าแบบสมมติมันไม่ลอยเท่านี้เราก็จะรู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไร
ค่ะ แต่ว่ายังไงต้องลองไปวัดกับตัวหุ่นพี่อายอีกทีหนึ่งวัน fitting ก็ได้ เพราะว่าเสื้อมันยังเอาขึ้นได้พี่อาย
โอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ไป fitting เราอยากจะ fitting แล้วเราอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงขอบคุณมากเลยค่ะที่แบบตั้งใจทำให้ทุกอย่างเลย
ได้ค่ะยินดีที่สุดเลย
รอดูกันนะคะทุกคนทุกคนจะได้รอดูพร้อมเราเหมือนกันค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องดีไซเนอร์นะคะ แล้วก็น้องทีมงานทุกคนด้วย
หวังว่าพี่อายก็จะชอบเหมือนที่หนูชอบเหมือนกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะชอบด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้ชุดพี่อายเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ยังมันยังไม่จบนี่ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า
หันมาหาดีไซเนอร์ของพี่อายนะคะชื่ออะไรคะ
สาลี่ค่ะ
คุณสาลี่ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ
เป็นกระโปรง
ตัวเมื่อกี้ต้องลุยเลยไหมคะจะใส่หรือปะ
ลองใส่
ก็คือทับมาเลยใช่ค่ะ
น่ารักกว่าที่เราคิดเอาไว้อีกอะคือแบบพอเราเห็นชุดแล้วเราได้จับ texture ของผ้าแล้วเห็นการอัด piece มาทำอะไรมามันดูแบบ detail ที่มันประกอบร่างมาแล้วจริงๆแบบน่ารัก
จุดเราแก้ตรงไหนบ้างของเรา
ตรงไหนบ้าง
ก็จะมีตรงเอวนิดนอกเรื่องไปหมด
แล้วก็มีแขนอ๋อแขนมันเติบนิดนึงมีแขนเติบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพอจังหวะถ้าเราแบบปึ๊บมาแล้วแขนมันจะขึ้น งงไม่รู้ว่ากินวิตามินอาหารเสริมตรงไหนแขนยาวขึ้น ก็เลยเดี๋ยวต้องแบบขยับแขนขึ้นมาลงมาอีกจบแล้วของเรา
ฝากดูด้วยนะคะว่า Total Look จะออกมาดูเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ทุกอย่าง complete แล้วเราจะต้องมาใส่ชุดจริง มารอดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง
Don't make me dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. You'll be running when I raise the black flag.
และนี่ก็คือลุคที่เรากำลังจะไปถ่าย ที่หัวลำโพงวันนี้จ้า ชุดนี้เลยนะคะ ออกมาจาก draft เป๊ะๆเลยถูกต้องไหมอ่ะขึ้น draft ให้ดู <laughs> ของเล่น อันนี้คือชุดปกติชุดมาขอเบิกตัวชุดครับ นี่คือชุดที่เราได้เรามี 3 ชิ้นทุกคน
มีเสื้อ
จากใน draft ที่เราคุยกันเอาไว้ว่าเราจะขอเปลี่ยนเป็นเสื้อ crop ก็ crop สมใจแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือกระโปรงแบบชอบ texture มากๆ ชอบทุกอย่าง อันนี้ก็คือแบบเป็น piece ที่แบบจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งอยากเห็นแล้วว่าดิว่าเราแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไง เราก็อยากเห็นเหมือนกันแล้วไปดูกันเลยจ้า วันนี้ happy มากมากมากแบบเกินกว่าที่คิดเอาไว้อะค่ะสำหรับเรานะ เพราะว่าสวยกว่าที่คิดไว้จริงๆอะวันนี้เรามากันตอนแสงแบบ4 โมงกว่า แล้วมันสวยมากมากมากบวกกับชุดที่น้องสาลี่ทำมาเราว่ามันองค์ประกอบที่แบบลงตัวมากๆ เต็ม10สำหรับเรานะแล้วเราก็ไปหลายโบกี้เลยที่มัน มีความแบบน่ารักแต่ละสีไม่เหมือนกัน ก็เป็น sense ของช่างภาพนะคะพี่วินก็เฮ้ยเราว่าเรา happy บวกกับชุดด้วยคือชุดเส้นสายความโค้งลายฉลุหรือว่าสีคือใส่แล้วไม่เขินไม่ผิดกับสถานที่เลยอะไรอย่างเงี้ย เราชอบมากจังเลยสาลี่บอกพี่ไอขอบคุณมากค่ะ คือนี่ไม่ใช่คือปกติน้องไม่ค่อยได้ทำงานสไตล์นี้แล้วเลยอ้าวนี่ไม่ใช่ลายเซ็นน้องหรอบอกน้องเขาเลยบอกว่ารับ brief มาจากทีมงานว่าจะต้องเป็นแบบนี้กับ location นี้น้องก็เลยตีโจทย์ออกมาใส่ detail แต่ละอย่างออกไป ซึ่งเราแบบเฮ้ยเก่งแล้วทำออกมาได้ขนาดนี้นึกว่านี่มันเป็นลายเซ็นน้องแต่เปล่าเลย ปกติน้องจะถนัดงานอีกแบบนึง คือเราได้เห็นเลยว่าเด็กยุคนี้ทำงานดีมากแล้วก็มีความแบบเป็นตัวของตัวเองสูง แต่ก็ไม่หลุด concept กับสิ่งที่คุณลูกค้าต้องการใช้งานได้เรียกใช้งานได้นะคะ หรือว่าใครชื่นชอบผลงานก็ฝากไปติดตามน้องๆแต่ละคนด้วย เรารู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาสนุกขึ้นกับการแต่งตัวแบบ detail กับมันมากขึ้น แล้วก็ทำให้กรุงเทพมันถูกมองในมุมที่แบบเอ้ยบางทีเราไม่รู้เลยว่าอ๋อหัวลำโพงเราจะนึกถึงอะไรนึกถึงแค่รถไฟหรอแต่แบบเราได้เห็น detail ที่น้องคิดถึงความโค้งสถาปัตยกรรมต่างๆ มันมีชีวิตอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละสถานที่ที่ทีมงานเลือกให้แต่ละสาวเนี่ยเราว่ามันมีเสน่ห์แตกต่างกัน แล้วเราเชื่อว่าคนที่ดูอยู่อ่ะอาจจะคิดถึงการแต่งตัวสวยๆแล้วออกไปถ่ายรูปเล่นก็ได้ หรือทำให้กรุงเทพมันกลับมามีชีวิตชีวาได้ในหลังโควิดอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบลองไปดูเราว่ามันมีเสน่ห์จริงๆค่ะ
รู้สึกว่าพี่ๆทีมงานน่ารักมาก พี่ไอก็น่ารักมากค่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือดีๆมาก ครั้งนี้ก็แบบว่าค่อนข้างให้เต็มเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเราตั้งใจออกแบบมาให้พี่อายอยู่แล้ว แล้วพี่อายพอใจเราก็รู้สึกพอใจไปด้วยอะค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนหันมาสนใจเกี่ยวกับแฟชั่นมากขึ้นว่ามันมีหลากหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากติดตาม IG ด้วยนะคะ aray096 ค่ะ ใช่
เย้ งานเราก็ complete แล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะ
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่เหนื่อยมากค่ะ พี่อายเหนื่อยกว่าวันนี้ถ่ายรูปกลางแดด
โอ้ย แต่ว่าคือกว่าจะสวยสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ก็คือต้องยกเครดิตให้กับน้องเลยนะคะ เอ้ยใครวะ อ๋อขอโทษทีต้องยกเครดิตให้กับน้องเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นคือภาพทั้งหมดจะออกมาวิดีโอทั้งหมดจะออกมาแบบสวยและงดงามใน location นี้แสงนี้ไม่ได้เราว่าชุดอะคือมันส่งมากๆจริงๆเมื่อกี้พูดไปหมดแล้วเดี๋ยวไปดูในรายการ
ค่ะ
แล้วก็ต้องฝากอันนี้คือโฉมหน้านะคะ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือแบบเจ้าของผลงานชุดนี้ เรา happy มากบอกกับน้องไปแล้วว่าเราชอบทำงานอย่างมีความสุขมาก เหมือนแบบเราได้ใส่อะไรสวยๆอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันสวยอ่ะหมายถึงว่าองค์ประกอบภาพอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจ แล้วก็อยากถ่ายออกมาให้มันดี ซึ่งเรา happy ค่ะ ฝากผลงานน้องด้วยนะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดทุกอย่างกดหัวใจกดอะไรก็ได้ กดเถอะค่ะ